วันนี้มิจฉาชีพไม่มาทำงานนะครับ มีขี้ลักลูกจ้างไม่มาทำงานดูอัตราของนะครับ อืม อีขี้ลักตัวนั้นมีขี้ลักลูกจ้าง มันไม่มาแล้ววันนี้ มาทำงาน ลูกจ้างขี้ลักนั้น มันไม่มาแล้ววันนี้ ลักมันเป็นพันหลายพันครับ มัน วนเวียนมาลักหลายครั้ง ลักลวงตังลักของ มาร้านค้า ลูกจ้างเขาอีกตัวที่รักตัวนู้นนะ อยู่นี่ขี้รักมันมันไม่มาทำงาน ไอ้ชูเปรตของมันมาแล้ววันนี้ อ้าวนี่ตำรวจนะครับตำรวจ ตำรวจมาด้วยครับวันนี้ วันที่ลูกจ้างขี้ลักอยู่ไม่มาทำงาน วันนี้ตำรวจมาครับ แต่ลูกจ้างขี้ลักไม่มานะครับ รู้เท่าไม่ถึงการครับตำรวจก็รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ หลังผู้ก่อเหตุทุกทีนะครับ วันนี้ก็ได้เก็บข้อมูลนะครับ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคนนี้ มาในวันที่ลูกจ้างไม่มาทำงานนะครับรู้เท่าไม่ถึงการพวกมิจฉาชีพครับ วันนี้แกมาได้ไงไม่รู้ครับ <laughs> มาในวันมิจฉาชีพไม่มาทำงานนะอีคีรักไม่มานะครับวันนี้ จะมาแต่ไอชูเปรตกับลูกจ้างนะครับ